พามาชมสวนของแม่น้อยอยู่ไสก่อพิกัดอยู่ไสก่อแม่น้อย
บ้านนาเหล่าค่ะอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
อ๋อเพิ่นปลูกผักอันไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮาก็สิพามาชม นี่ล่ะอันนี้เป็นผักอีหยังก่อแม่น้อย
<laughs> จ้า อันนี้เป็นอัน green oak ค่ะ อันนี้จะเป็น red oak จะเป็นสีแดง
อันอายุเก็บเกี่ยวเขาจักมื้อ
อายุเก็บเกี่ยวจะ45 วันค่ะ
โอ้45มื้อป๊าดเบิ่งผักเพิ่นงามเด้พี่น้อง
ค่ะ อันนี้เพิ่งได้แค่30 วัน
อ๋อ
ใกล้แล้ว
แต่ว่าทำที่จริงเราเก็บได้ไหมเราก็เก็บได้หนูก็เก็บเป็นบางส่วนถ้ามันต้นใหญ่ก็เก็บออกเรื่อยๆ
โอ้
เพราะว่ามันช่วงฤดูร้อนนี่มันจะปลูกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นใดแง่ก็คัดออกสินะคะ
อันนี้มีอันพยางค์บ่หรือว่าบ่ได้
โอ้
เมียนมีจ้านี่พยาง
โอ
เป็นพ้ยาง
จ้า
พยางนี่มันเป็นพยางหนาจักไมครอนที่เฮาใส่
อันนี้จะเป็น150จ้ะ
โอ้ 150
150ไมครอน
จ้ะหนา150ไมครอน แต่ขันเวลามันมืดเขาสามารถเอาสแลนนี่ออกก็ได้ค่ะ
อ๋อแสดงออกหน่อยหนึง
โอ้
อ่ะ
ทั้งหมดจักกล่องนี่ ทั้งหมดในสวนนี่ของเฮา
ยี่นี่มี70กล่องจ้ะ
โอ้ 70 กล่อง
70 กล่อง
จ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก็ผักหยังก่อนนี่ฮะ
Green Oak
อันนี้จะเป็น green oak อันนี้เป็น
อันนี้ Red Oak บ่
red จ้ะสีแดง
อันนี้ Red Oak สีแดง
โอ
อันนี้จะเป็น
้
green สีเขียว
สีเขียว
จ้ะ
คือบ่พอส่งตลาดเถาะไป
บ่จ้ะ
บ่พอส่งตลาด
อันนี้เพิ่งลงได้17มื้อนี่แหละจ้ะนี่
อันต้องคนมักปลูกผักเนาะ
จ้ะอันนี้จะเป็นมินิคอนเหลือกล้องเดียวแล้วนั่นน่ะออกหมดแล้ว
โอ้ อันนี้มินิคอร์นนี่เวลาเราไปลงดินบ่ค่อยงามปานใดเดะ
แม่นจ้ะ
นี่
แต่ว่าอันนี้มันบ่งามเลยนี่หนูเลยเหลือไว้กล่องเดียวที่งามๆหนูเอาออกไปเบิดหมู่บ้านนี่
มันเป็นจั่งใดบุ อ๋อ ซุมงามๆเอาออกไปหมดแล้ว
แม่น
สิลงใหม่แม่นบ่บัดทีนี้
แม่นจ้ะอันนี้เสียออกลองออกลองไม่เบิด อันจำนี้มันถือฝนเพราะว่าหนูตอนนั้นหนูพ่อเนี่ยเอาผ้ายางมาใส่ถ้าไม่ใส่ผ้ายางมันจะเป็น
โอ้
มันจะเป็นจังซี่
ลักษณะนี้เลย
โอ้
นี่จ้ะ
ถ้าบ่ใส่พยางค์เขาสิไหม้จั่งซี้
แม่นจ้ะนี่คือเอาไว้ให้เบิ่งเลยเด้เนี่ย
นี่หอมป้อม
เนี่ยปลูกส่ำนี้ก็เป็นรายได้ เสริมเด้พี่น้อง อันนี้จะเป็นพวกผักอันอิหยังก็ ผักขึ้นฉ่ายของเพิ่น
เพื่อนชายที่มันนั่น เบิดอายุไขมันแล้ว
หมดอายุขัยแล้ว
จ้ะเพราะว่าหนูเอาออกไป
อ๋อ ของเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหลายโรงเดะล่ะแต่ว่าหั้น
ตอนนี้อัน เพื่อนชายนี่ยูโรละ130 บาท
แม่นบ่
ได้นะ
แม่นจ้ะหนูส่งมันพระเจ้า90 บาทพระเจ้าเลยมาเหมาบัดนี้
บ่
ฝนหนูมาเอามาลงไม้ต้นน้อยๆซั่นนี่ล่ะบัดนี้ฝนมาแห้ง
ไปเลย
แม่นจ้ะ ที่จริงเอาออกไปหลายรอบแล้ว
อันผักซุมนี้เขาต้องการอากาศโปร่ง
จ้ะแม่นค่ะ
ถ้าเราไปเฮ็ดโดมแบบลักษณะกลมๆนี่ได้บ่
ได้ค่ะ ถ้ามีโดมอยู่แล้วก็แห้งดีเลยค่ะ
อ๋อ เพราะว่าอยู่เรือนมันมีโดมอยู่แล้ว
เพราะว่าอันนี้หนูยังบ่ได้เฮ็ดไหมเพราะว่าหนูกำลังสั่งมาลง
โอ
อื้ ม
เพราะว่ามันนั่นไม้ไผ่มันเบิดอายุไข
อืม
จ้ะ
อยู่หั้นใช้เหล็กกันแล้ว
เล็กก็ดีเลยค่ะ
เป็นโดม
เพราะว่าสิเฮ็ดผ้ายางตึง
โอ้
มันจะได้สำบายนะคะ อันนี้ก็เพิ่งมาลงใหม่
อันบัดทีนี้กล่องโฟมนี่เราเอามาเฮ็ดเองหรือจั่งใด
กองโฟมนี่ อันของหนูจะเป็นกล่องไม้ทั้งเบิดเลยค่ะ
บ่
แต่ถ้าเป็นกล่องที่เราไปซื้อตามตลาดเนาะจะเป็นเขาเจ้าที่ขายให้อัน เห็นนั่นอยู่หน้าปตทไปจ้าร้านหมูกระทะ
อืม
เห็นมาจากนี่อยู่
เห็นอยู่
อันทางไปให้ย่อมนี่
อืม
เขาเจ้าสิขายแต่ว่ามันเป็นกล่องมือสองเนาะจ้ะ3 กล่อง50 บาท
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องมาเจาะอันนี้เอง เจาะรูเอง
บัวชา
แม่นจ้ะแต่ของหนูขอนซื้อเป็นกล่องหนูซื้อเป็นแพ็คมาเนาะ
อืม เฮาลงปุ๊บเฮาก็ต้องนับวันพร้อม
แม่นจ้ะ
เฮามาเพาะเองบ่พวกกล้าหรือว่า
เพาะเองทั้งเบิดเลยค่ะ
เฮาอั่นถ้ามีลูกค้าสั่งเฮาก็เพาะให้คือกัน
เพาะเองทั้งหมด แม่นจ้ะเพาะให้ต้นละ3 บาท
โอ้
ต้นละ3 บาทก็ประมาณ
ประมาณนี้
น้อยกว่านี้จักหน้อย
ไปลงเลย
จ้ะนี่ ก็สิให้แบบนี้ไปลงเลยก็สิไม่เป็นฟองน้ำไป
โอ้ รากเขาก็เริ่มยาวแล้วเนาะค่ะนี่
จ้านี่ หางก็จะเป็นแบบนี้
แล้วนี่เขาให้อาหารที่ไหนครับ
อืม นี่รากเขา
อันให้ปุ๋ยเท่เดียวค่ะปุ๋ยน้ำจ้า
เที่ยวเดียวเลย
อืม
แต่คันเป็นอากาศร้อนเขาจะให้สองเที่ยก็คือถ้าอายุ20มื้อ25 วันเขาก็ให้ปุ๋ยอีกเที่ยหนึง
ตอนนี้เบี้ยน้อยบ่มี
บ่มีค่ะหนูกำลังเพาะอยู่แต่บ่ทันได้
เฮ็ดบ่ทัน
เออเฮ็ดบ่ทัน
เพราะว่า ย้อนอุดรเขาเจ้าก็มาเอาเพิ่งมาเอาไปเมื่อกี้
โอ้
200ต้น
อืม
เขาเจ้าก็ไปลงคือกัน
200ต้นก็เป็นเงินเท่าใดฮึ
จ้ะ ก็ต้นละ3 บาท
ต้นละ3บาท
2 3 6 600จ้ะ
อืม100โอ้เพาะไว้ให้นำนั่นเป็นหยังล่ะ
<laughs> เพาะใครก็ได้แต่ว่าต้องเอาเบอร์โทรไปให้หนูเพราะว่า
<laughs> โอ้
ที่จริงมันต้องเพาะเมล็ดนี่ประมาณ13 วัน
13มื้อ
จ้ะ13 มื้อ
เพาะเมล็ดไว้อั่นเราก็พร้อมเอาไปลงเลยเราก็เตรียมอิหยังไว้จั่งซี้ก็
แม่นจ้ะเดี๋ยวอันคันฮอดเวลาหนูสิให้เตรียมกล่องนี่ก่อนใส่น้ำอีหยังจ้ะน้ำ
โอ้
น้ำบาดาล
ประปาน้ำบาดาล
น้ำบาดาลแต่เราปั๊มขึ้นมาใส่
น้ำบาดาล
มันของหนูนี่บ่
น้ำบาดาลปั๊มมาใส่
แม่นเราปั๊มขึ้นมาใส่แล้ว
อ๋อเขาต้องเอาน้ำใส่กล่องไว้ก่อน2 ถึง 3 มื้อ
โอ้ 2 ถึง 3มื้อ
แม่นจ้ะถ้าบ่เอาน้ำใส่มันสิเป็นสนิมไหมจ้ะ
อ๋อ
อันนี้มันบ่เป็นจังได
อันนี้รากเพิ่นยาวลองยกรากนี่เบิ่งแหน่
โอเคอยู่
ป๊าดเบิ่งดูพู้นน่ะรากยาวแล้วพี่น้อง
ข้างนี้มันจะยาว อันมันหนาร้อนมันแต่ปลูกยากแน่นิดนึงเด้อจ้ะแต่ว่าคันหนาหนาวนี่
อืม
เฮ็ดจังได๋ก็งาม นี่
โอ้
มันสิเป็นลักษณะนี้ทั้งเบิดเลยจ้ะ
ให้ปุ๋ยครั้งเดียว
แม่นจ้ะอันนี้ให้ปุ๋ยแค่เดียว
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอีกให้ปุ๋ยครั้งเดียว
โอ้ให้ปุ๋ยครั้งเดียว
แต่ขันน้ำมันลด
ราก
แต่ขันน้ำมันลดประมาณนั้น ถ้าต้นกล้าได้ประมาณนั้น25 มื้อหรือ30 มื้อคันเฮาลงมือจังซี่นะ เฮาจะเหลือไว้ประมาณนี้นะจ๊ะน้ำ
อ๋อ
ประมาณจัก2ข้อมือ เพราะว่าเพื่อให้มันมีรากอากาศ
ถ้าเราหลง
ถ้าบ่มีรากอากาศนี่ตาย
แม่นบ่
จ้ะรากก็เน่า
โอ้โอ้
เพราะฉะนั้นเราต้องเหลือแบบนี้บ่แม่นว่าน้ำลดลงโอ๊ยน้ำเบิดแล้วเติมน้ำมันเต็มก่อน บ่จ้ะ
<laughs>
มันจะเหลือไว้ประมาณนี้
ให้อากาศจักหน่อยเพื่อ
อืม
แม่นจ้ะต้องให้มีอากาศต้องมีอากาศทุกกล่อง
อัน
โอ้
จ้ะ
รวมมันรวมไปนี่ทั้งหมดนี่คิดว่าได้จักโลนี่แต่นี่ไปนี่จักกล่องนี่
อ๋ออัน
นี่จากนี่ไปนั่น
ส่วนมากเพิ่นสิบ่มาซื้อหนูเป็นโลไหมคะ
โอ
หนู้ก็ขาย3ต้น50 บาท
อืม
ขายต้นละ 20 บาทเลยเด้
ป๊าด ต้นละ 20บาท
ตีไปกล่องละ100เอา นี่
อืม
อืม
กล่องละ100จ้ะ
โอ้ไทบ้านนี่บ่มาซื้อกิน
แม่นจ้ะ
โอ้อยู่บ้านบ่มีคนเฮ็ดเด้
อยู่บ้านนี่เขาเจ้าก็เวลาเขาเจ้ากินเนื้อย่างกินหมูกระทะมันไม่สลัดเนาะ
อืม แม่น
เขาเจ้าก็มาเอาอยู่นี่เทื่อละ50 บาท
แต่ว่าช่วงนี้มันแพงเนาะ
แม่นจ้ะปกติช่วงนี้แพง
นั่นล่ะ แต่เราไปปลูกช่วงนี้มันสิทัน มันก็ทันอยู่ดอกเนาะ ทันช่
อันนี้
วงผักแพง
กรกฎาตอนนี้ยังได้อยู่เพราะว่าพูนมันผักมันจะไปถือช่วงมันพฤศจิกาธันวา
แม่นแม่นพฤศจิกาธันวา
จ้ะ ท่าน
ทันบ่ช่วงนี้
สิงหากันยาโอ้ยท่านค่ะ
เออ
เพราะว่าปกติผักนี้เก็บแค่35 วันก็ได้
35มื้อก็เดือนหนึงล่ะ
จ้ะ
เดือนเศษเศษ
อ๋อ
เออถ้าเขาสิเก็บเลยนี่หนูก็เก็บขายแล้วเด้
อัน
ตอนนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
โอ้
จ้า
พ่อตาเพิ่นเฮ็ดโดมไว้เพิ่นเอาเหล็กเดะ
เล็กก็
เพิ่นเอาเหล็กอันเหล็กเส้นน้อยมาเฮ็ดแล้วบัดทีนี้เอาอันเหล็กเส้นน้อยเฮ็ดโค้งอะเป็น
จ้า ถ้าโค้งแบบนี้ก็จะดีเลยเพราะว่าคันเฮ็ดตรงมันจะหน้ามันจะค้าง
แม่น แม่นแม่นแม่น
ตอนนี้เฮ็ดโคกหนองนาอยู่บ้าน
อ๋อจ้า
อ๋อ
ก็เลย พอดีก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผสมผสานไปเรื่อยๆอยู่
อ๋อ
อยู่อั่นอยู่ไสก็จ้ะ
อยู่บ้านหินนี่
อยู่บ้านหินหนองบัว
บ้านหินหนองบัว มีตั้งแต่ตากับยายล่ะเฮ็ดยามก็มาตัดผม
อันนี้จักพ่อเพียงหรือบ่พ่อเพียง ปลูกไปหมดเลยอันนี้ก็ฝั่งนั้นก็แม่นได้อจ้ะ
<laughs>
อันที่ปลูกอยู่หั่น
โอ้หั้นแต่
แม่นจ้ะ
พวกต้นไม้ต้นไร
อันกันบ่ฮ้อนเด้
เออบ่เป็นหยัง
ไปไปไปอันนี้ฮ้อนแดดเด็กน้อยพัก
อันถ้ามีก็นั่งได้เด้อค่ะ
บ่โอ้ทั้งพี่ก็มาเบิ่งได้โอ้จะแม่นมีความสุขเนาะบัดทีนี้คุณยาย มีฮอดต้นไม้
อันนี้ค่ะแม่ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอเตี้ย
อันนี้เป็นบักฮุ่งเตี้ยบักฮุ่งป๊าดเบิ่งดูลูกเขาพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้มา
มะละกอเตี้ยนี่เพิ่งเป็นผลผลิต
เออ
โอ้คือขยันแท้ผู้เฒ่า
ป๊า
สอบยาก
ด อันมีความสุขวันยังนั่งเบิ่งต้นไม้ต้นไร <laughs>
ก็ได้ปลูกกันละหลายได้แม่ปลูกกันละน้อย
โอ้
พูดกันละเล็กละน้อยไปซะละ
โอ้ ดีแล้วดีแล้ว
แม่น้อยนี่ผู้ใดนี่ผู้นี่ติผู้นางนี่ติ
หนูนี่แหละ
โอ้ผู้นี้
เอ๊ะ นึกว่าผู้พี่แม่น้อย
อันนี้ก็จะเป็นมะละกอเตี้ยจะมีอยู่
เป็นมะละกอเตี้ยพี่น้องเพียงหัวเข่านี่ล่ะ
แม่นจ้ะ เข้าไปใกล้ๆก็ได้แม่
ลูกดก โอ้ยลูกดกหายพุ่นน่ะ
มันบ่ทันได้เก็บหยังหลาย
พุ่นน่ะ
จ้ะนี่แหละค่ะ
เพียงแอวนึงเนาะสุดๆนึง
ตอนนี้หนูกำลังลงผักหวาน
แต่อันนี้ก็จะเป็นถั่ว
ผักเบี้ยผักหวานก็ได้เบิ่งไปยังพุ่นน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลงผักหวานหน่อยไว้อันนี้ต้นผักหวาน
อันนี้ก็เป็นผักหวานเพิ่น
ฟังน้ำผักหวานก็ได้
ปลูกสุอย่างผสมผสานอย่างละเล็กละน้อยอันนี้ก็จะเป็นถั่ว
อันใบกระท่อมก็มีแม่
ใบกระท่อม
โอ้ไรสองงานหนึ่ง
จ้า
มีบักเขือมี
อันนี้ก็เป็นผักหวานฟางส้นนั่น
อ๋ออันนั้นเป็นพวกผักส้นผักหวานของเพิ่น
จ้า ก็จะเป็นมีกระท่อมมีมะเขือ
นี่ใบกระท่อมจักหน่อยก็รวยตัวนี่
<laughs>
<laughs> ใบกระท่อมก้านแดง
จ้า
พูดน่ะบักทั่วบักทั่วเป็นหมากดีป่ะเนี่ย
เป็นดกด้วยค่ะ
โอ้
ดกมะเขือ
ขายบ่ทัน
<laughs> ขายมาท่านว่าพี่ขาย
เออขายบ่ทันบ่มีขายคือกันกับอยู่หันแล้ว
อันนี้เพิ่งออกอันนี้ที่ติดคูกัน บักต้นหน่อย
โอ้ซุ่มบักตนซุ่มบักเขือ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะ
โอ้ นี่เป็นมะเขือเปราะพี่น้องเพิ่นปลูก
มะเขือข้างกบนะแม่ตัวเขียวๆไล่ๆอันนี้ก็จะเป็นมะละกอเตี้ยทั้งหมดเลยสิประมาณ15ต้นนี่แหละ
คือมักปลูกบักฮุงเตี้ยมันดกเตะ
มันอันดกไหมแม่ มันจะมีคาไม่แต่ไข่
มันเตี้ยโดยที่บ่สูงดีเนาะ
แม่นจ้ะนี่มันก็เป็นดอกเป็นหมากเห็นไหม
มีข่ามีตะไคร้มีหมด โอ้ มันกำลังออกหมากโอ้1 ไร่
1 ไร่กับ2 งาน
1 ไร่2 งาน
จ้ะ
สามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างในสวน
กำลังอัน
กล้วยหยังเหรอ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
อันหยัง
ฟันนั่น ยังไรส้มตัวใหญ่ๆแม่
โอ้อันน้ำว้ายักษ์บ่
จ้ะ
อันนี้จะเป็นน้ำว้ายักษ์ หน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่หลายก็เขาเจ้าบ่ใครกินเด้
แม่นค่ะ
เออ
เป็นมะละกอ
ปาดมีต้นไม้ต้นไหลมีดอกไม้พร้อม ดอกไม้ปลูกเพื่อความสวยงาม
จ้า เราเก็บความสวยงาม
<laughs>
มีทุกสี
โอ้สะออนดอกไม้ดอกไหลเพื่อนพี่น้องมีทุกอย่าง เพื่อความสวยงาม
อันรู้สิปรับไม่อยู่เพราะว่า
โอ้
รอให้บอกว่าเป็นหน่วยหนูก็สิปรับไม่หนูสิเฮ็ดแบบนี้
เป็นข้องเป็นข้องเป็นหยัง
แม่นจ้ะหนูสิเฮ็ดแบบคือโคกหนองนา
เฮ็ดเป็นข้องเพราะว่า
หนูสิปรับไม่
โอ้
เพราะว่า
มีหอดบังเต้นเด้งดึงของเด็กน้อยเบิ่งดูกระท่อมน้อยเพิ่นเย็น อุดมสมบูรณ์มื้อนี้พาพ่อนานเพิ่นมาเที่ยว
อันนั้นนั่นก็เฮ็ดบ่นั่นนั่นเฮียนเจ้าของบ่นั่น
แม่นจ้ะ
โอ
โอ
เนี่ย
้
้
โอ
ร่วมเฮียนนะแม่นบ่รายสองงาน
้
แม่นจ้ะอันนั้น
ไปฮอดเขตพูนแม่นบ่พูนฮอดหัว
สุดเลยค่ะ
โอ
โอ้
สุดหัว
้ ก็ดีนั่นแหละ
สุดหัวนั่นล่ะ
โอ้ดีเนาะ
เพราะว่าอยู่หันก็เฮ็ดโคกหนองนาเด้
หม่องอยู่หม่องเซาแล้วก็มีทุกอย่าง
อยู่หม้องเซา
อุดมสมบูรณ์
ลาเฮ็ดเอาทีละเล็ก
กล้วยก็เขาก็ปลูกเขา
อืม
ทีละน้อย
ก็ขึ้นเขาก็งามไปกล้วยกันเลย
แม่น ค่ะ
แล้วแม่เอาในมายอดมะคงกันเลย
เอานายหยอดเอา
มันจะได้กินบ่
มาหุงหยังล่ะยาย
จักเราในมันมุ่งมากันไหม
อันนี้จะเป็นพวกบอกฮุ้งแดงดำไหมค่ะ
ยัง มีหมดสุอยาง
โอ้แขกดำแค่
แขกดำเธอกัน
โอ้
อย่างฮอลแลนด์อย่างแน่
โอ้
มันหลายอย่างจำก็บ่ได้ <laughs> ต้องเบิ่งว่าตอนนั้นเป็น
อันว่านไหนกัน
ลูกเป็นหมาก
รอเป็นหมากมันก่อนจังฮู้จักมัน
จ้า
อืม
แม่แบบพวกผักหวานแม่ก็ตัดออกต้นไม้กันเลย
โอ้แต่ไอ้ต้นเตี้ยนี่งามคักแหม
เนาะบักฮุงต้นเตี้ย
เออ บ่ฮู้เตี้ยนี่แม่เนี่ย
มันเหลือใส่แล้วก็เตี้ยหมดเลยนะใส่
อันนี้หนู ทดลองปลูกเบิ่งที่แรก
อืม
อ๋อ
สายหุ่นกันเตี้ยหมดพุ่นน่ะ
หนูยานมันบ่ได้ผลหนูเลยเอามาปลูกก่อนเบิ่งสี่
แม่น
โอ
ต้น
อันสุ่มนี้นะเคย
้
บัดนี้พอมันได้ผลหนูก็เลยลงฝั่งนั้นยาวเลย
เป็นเอาในมันมา ยอดเอา
อืม
บักฮุงเตี้ยโอเคเด้นี่เพราะว่ามันติดหลายแหม
มันดก
ได้เตรียมดินบ่
อันดินเฮาก็ดินปกติแหละจ้ะ
บ่ได้เตรียมเลยแม่นบ่
บ่จ้ะดินปกติแต่ว่าเราจะ
โอ้ถือว่าโอเค
อืม
ใส่อันปุ๋ยอันขี้วัวไหมจ้ะ
โอ้
มักลิ้นไม้เนี่ย
อืม
มันอัน
มักลิ้นไม้เนี่ยมาต้นค้านี่แหละ
มันเป็นหินแกมเขาเลยงามปลูกหยังก็เลยงาม
อืม อืมมันเป็นหินแกม
เป็นหินแกม
ยกคู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าหน้านี้มันจะหึม
แม่นจ้ะ มันเพิ่มน้ำ
เนี่ยน่ะบักฮุงเขานี่แหละมันสิย้านอันสิหึมน้ำพยายามถ้าเป็นจั่งซี้ปุ๊บอันอีกจักหน่อยนี่
จ้ะ หดอันบ่ไหวหนูก็เลยได้ใส่สปริง
ซักร่องเลย
ซักล่อง
เกอร์ซอยเอา
อันซักร่องแหน่เด้อถ้าเป็นบักฮุงเนี่ย
อ๋อจ้ะ
ถ้าบ่ซักร่องเดี๋ยวมันหืมน้ำ
แม่นมันสิเหลือง
มันสิเหลือง ตอนเนี้ยมันบ่ทันเป็นอยู่ฟ้าวอันนั้นมัน ยกซักร่องขึ้นจักหน่อย บ่ซักร่องนี่มันสิ
ก็เลยว่าสองงานนี่เอาไว้ถ้าปลูกกัน
กำลังเป็นดอก
ปลูกอันแนวขาย
สวนผักสวนครัว
อา
โอ้ยสะอ่อนผักเพิ่น
พ่อบ่ได้ซื้อไว้จ้ะ
อาๆดีๆ
เออ
ว่างั้นดอกไม้น่ะมื้อนี้ก็แดงเต็มหมดแล้วแม่ทาง
เออ
พ่อบ่ได้ซื้อ
ที่มันเลย
แม่นพ่อบ่ได้ซื้อพ่อได้เงินมื้อละเล็กละน้อยเออเกษตรผสมผสาน มีทุกอย่างพี่น้องแปลงพิกัดเพิ่นอยู่นี่เนาะแม่น้อย
อยู่บ้านนาเราจ้ะ
บ้านนาเราอยู่
บ้านนาเราตำบลนาเราอำเภอนาวัง
เอออยู่หน้าว่างนี่ล่ะค่ะเพิ่นปลูกผักอินทรีย์
ทางอันทางกับนกกระปลูก
โอ
ตะไคร้อ้อมแล้วก็ปลูกต้นบักเงาะบักม่วงบักลิ้นจี่
้ เออ
ลิ้นจี่นครพนมมันสิออกช่วงเดือนเมษาแม่
โอ้เบิ่งระบบน้ำของเพิ่นก็ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดไว้ อันนี้ผักแปลงผักไฮโดรโปนิกของเพิ่นพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ